สนับสนุนโดย Red Moss ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีส่วนผสมของแอสตาแซนทิน และน้ำมันสกัดจาก seed oil เก้า ชนิด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสุขภาพอย่างปิ๊งค่ะ ถ้าอยากสวยอยากสาวอยากหล่อ อยากมีสุขภาพที่ดีนะคะ ห่างไกลจากโรคร้ายต่างๆ ต้องดูรายการนี้ค่ะ เขาบอกว่าดวงตานะคะเป็นหน้าต่างของหัวใจค่ะคุณผู้ชมคะถ้าไม่อยากมีโรคเกี่ยวกับดวงตาต้อลมต้อหินต้อกระจกตาพร่ามัว เกี่ยวกับโรคดวงตาทั้งหมดทั้งมวลต้องดูค่ะ
พฤติกรรมเหล่านี้ที่คุณทำอยู่เป็นประจำ ติดโซเชียล ติดโทรศัพท์ ทำงานที่ต้องเพ่งอยู่กับหน้าจอคอมเป็นเวลานานๆ รู้หรือไม่ว่าหากคุณไม่ระวังและยังละเลย นานวันเข้า อาการเจ็บป่วยที่เกี่ยวเนื่องกับดวงตาจะมาเยือนอย่างไม่ทันตั้งตัว หลายคนมองว่าโรคที่เกี่ยวกับดวงตามีผลมาจากอายุที่เพิ่มมากขึ้นเท่านั้น แต่คุณรู้ไหมว่ามันมาได้เร็วกว่าที่คุณคิด หากยังทำพฤติกรรมดังกล่าวอยู่เป็นประจำ สายตาพร่ามัวก่อนวัยอันควร สายตาสั้น จอประสาทตาเสื่อม โรคต้อลม ต้อกระจก ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณได้ทั้งนั้น หากยังใช้งานดวงตาอย่างหนัก คุณมีอาการเหล่านี้แล้วหรือยัง ตาเริ่มพร่ามัว มองภาพสีซีดจาง อ่านหนังสือได้ยาก เริ่มมองเห็นจุดดำที่บริเวณกึ่งกลางของภาพ ระวัง นี่คือสัญญาณเตือนว่าเกิดความผิดปกติกับดวงตาของคุณแล้ว เพราะฉะนั้นหันกลับมาดูแลสุขภาพดวงตาของคุณ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินแก้
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะป้องก็อยู่กับอีกท่านหนึ่งนะคะที่เรียกได้ว่าจะมาร่วมกันถ่ายทอดประสบการณ์ เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพดวงตานั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะป้องได้รับเกียรติจากท่านรองประธานบริษัทสตาร์ซันชัยค่ะนั่นก็คือคุณพัชดาพรศรีแก้วนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะท่านรองค่ะ
สวัสดีค่ะน้องป้อง
ท่านรองขาต้องบอกว่าดวงตาเนี่ยนะคะเป็นหน้าต่างของหัวใจ เป็นอะไรอวัยวะที่สำคัญมากๆเลยนะคะท่านรองคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะทีนี้ถ้าดวงตาเราเนี่ยเป็นโรคต่างๆนะคะยุ่งเลยนะคราวนี้
คือถ้าเกิดว่าดวงตาเราเนี่ย
ค่ะ
สุขภาพตาเราไม่ไม่ไม่แข็งแรงหรือว่าเกิดอาการมองไม่ชัด
ค่ะ นั่น
พร่ามัว
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าทุกอย่าง มองไม่ชัดหรือมองไม่เห็น
ค่ะ
มันก็จะเป็นอุปสรรคในการทำงานของเราละ
แน่นอนใช่ค่ะ
ถูกไหมคะ อ่า
โรคเกี่ยวกับดวงตาก็จะมีต้อหิน
ต้อหินต้อลมต้อกระจก
ต้อลม ต้อกระจก
อ่า
สายตาพร่ามัว
อ่าแล้วก็เซลล์ประสาทตามันเสื่อม
อ่านี่ไง
ด้วยด้วยอายุเรามากขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ และอย่างนี้เนี่ยเราจะมีวิธีการถนอมดวงตาเรา หรือว่าดูแลดวงตาเรายังไงคะท่านรอง
ทีนี้เราจะบำรุงดวงตาได้ยังไง
ค่ะ
ก็เราก็พยายามจะต้องหา
อืม
ผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ที่มีสารแอสตาแซนทีน
อืม ค่ะ
สารแอสตาแซนทีนตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
ส่วนมากเนี่ยมาจากท้องทะเลลึกสกัดมาจากพวกมอสแดง
อืม ค่ะ
นะคะซึ่งจะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการป้องกัน
อืม
แล้วก็บำรุงสุขภาพดวงตาเราได้ด้วยนะคะสารแอสตาแซนทีนตัวนี้แล้วก็ช่วยในเรื่องของการป้องกันแสง
ค่ะ
ยู วี
ค่ะ
ที่ส่องมากระทบดวงตาเรา
ค่ะ
แล้วก็ช่วยลดอาการเกิดต้อกระจก
อืม ค่ะ
ต้อลม
อืม
ต้อหิน
อืม
สารแอสตาแซนทีนพวกนี้ก็สามารถช่วย
อืม
ในเรื่องของการบำรุงดูแลสุขภาพของดวงตาเราได้นะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าอย่างวิตามิน อี เนี่ยคือบอกว่ามากถ้าเทียบกับวิตามิน อี นะคะคือมากกว่าวิตามิน
ค่ะ
อี เนี่ยถึง ห้าร้อยห้าสิบเท่า
ห้าร้อยเท่าอ่าค่ะ
คือมันมันเยอะมากเลย เพราะว่าหลายคนบอกว่าถ้าถ้าถ้าอยากจะมีเรื่องของสุขภาพดวงตาเรื่องของผิวพรรณที่ดีเนี่ยก็ต้องทานเกี่ยวกับเรื่องของอย่างวิตามินอี
วิตามินอี
ใช่ไหมคะ แล้วก็วิตามินคือวิตามินต่างๆเนี่ยแต่ว่าแอสตาแซนทินเนี่ย
ค่ะ เป็นตัวหลักเลย
เป็นตัวหลักเลยเข้มข้นถ้าเทียบคือมากกว่าวิตามิน
ใช่ค่ะ
อี ถึง ห้าร้อยห้าสิบ เท่าเลยทีเดียว
ใช่ค่ะน้องป้อง
นะคะ
จุดเริ่มต้นคือเห็นคนไทยป่วยกันเยอะ ทางโรงพยาบาลก็สร้างเพิ่มขึ้นมาเยอะก็ยังไม่พอ เราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำยังไงเราต้องช่วยคนป่วยคนไทย ก็ตัดสินใจนะครับค้นหาสินค้าที่มีคุณภาพจากทั่วโลก โชคดีที่เราไปเจอเรดมอสที่มีคุณภาพสูง บำรุงสายตา บำรุงหลาย ๆ อย่าง เราก็เลยตัดสินใจนำเข้ามา ช่วงแรกก็ต้นทุนจะสูงมาก เราก็ไปคุยกับทางโรงงาน และก็ทำอย่างไรให้เขาลดต้นทุนได้ เขาก็บอกว่าถ้าสั่งน้อยต้นทุนจะสูงต้องสั่งเยอะใช้วอลุ่มเยอะ ก็เลยตัดสินใจนะครับเซ็นสัญญากับเขาต้นทุนก็ถูกลง หนุ่มโรงงานสาวโรงงานสาวออฟฟิศเนี่ยเขามีรายได้น้อยอยู่แล้ว เขาก็สามารถบริโภคได้บำรุงสุขภาพได้
ทำงานหนักมาก เป็นทั้งพนักงานขับรถ แล้วก็เป็นพนักงานติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์ ปัญหาสุขภาพเกิดขึ้นกับการที่ทำงานหนักๆ หลายสิ่งหลายอย่าง แต่หลังจากที่ได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์เรสมอสซึ่งมีผู้แนะนำมาแนะนำให้รู้จักเรสมอสลองตัดสินใจซื้อทาน หลังจากที่ได้ทานแล้ว อาการทางสายตาที่ต้องขับรถ มองเห็นพร่ามัว ขับรถแล้วปวดหลังปวดขาทำงานที่จะต้องขึ้นที่สูงยกของหนักๆ ทั้งภูมิแพ้ทั้งความดันหลายสิ่งหลายอย่าง อยู่ในตัวเราเองหมด วันนี้เนี่ยนะครับผมเปลี่ยนชีวิตมามีสุขภาพที่ดีกับผลิตภัณฑ์เรสมอสครับ
Red Moss ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่บำรุงลึกถึงระดับเซลล์ ให้ประโยชน์ที่แรงกว่าวิตามินซี หกพัน เท่า มากกว่าวิตามินอ ี หนึ่งพัน เท่า มากกว่าโคคิวเทน หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่า และมากกว่าสารเบต้าแคโรทีนอยด์ สี่สิบ เท่า เพราะมีโปรโมชั่นพิเศษ เมื่อสั่งซื้อ Red Moss สี่ กล่อง สามพันสี่ร้อย บาท แถมฟรีอีก หนึ่ง กล่อง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เป็นประโยชน์ครบถ้วนที่สุดต้อง Red Moss เท่านั้น บำรุงจากภายในสู่ภายนอก ลึกถึงระดับเซลล์
เราทานผลิตภัณฑ์ที่มีสารแอสตาแซนทีนเข้าไปเนี่ย
ค่ะค่ะ
สารตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการบำรุงสุขภาพดวงตา แล้วที่สำคัญเนี่ยบางท่านที่มีในเรื่องของจอประสาทตาเสื่อม
อืม
หรือตาพร่ามัวเกิดจากเบาหวานหรือเกิดจากอะไรก็แล้วแต่
นี่ ค่ะ ค่ะ
นะคะ ตัวแอสตาแซนทีนตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการ ไหลเวียนของเลือดได้ดีขึ้น
อื
ทีนี้เนี่ยการไหลเวียนของเลือดสมมุติว่าเลือดไหลเวียนดี
ม ค่ะ
ส่งไปเลี้ยงเซลล์ประสาทบริเวณรอบดวงตา
ค่ะ ค่ะ
ก็จะทำให้ลดอาการตาพร่ามัวได้
อืม
นะคะ แล้วก็
ค่ะ
จะช่วยในเรื่องของอ ไปซ่อมแซมเซลล์ที่มันเสื่อมบริเวณรอบดวงตา
ค่ะ อ
โดยเกิดืจากภาวะอายุเรามากขึ้นนะคะ
ม ค่ะ
ก็ช่วยได้ด้วย
บางประเภทเป็นโรคความดัน
ใช่
ก็มีผลกับเรื่องของดวงตาด้วยไหมคะ
มีเพราะว่ามันกระทบความดันมันก็จะเป็นแพ็กเกจก็คือเบาหวานที่เราเคยพูดกัน
ค่ะ
พอเบาหวานเนี่ยถ้าเกิดมันขึ้นตาเมื่อไหร่น้ำตาลขึ้นตาเมื่อไหร่
อืม
ตาก็เกิดอาการพร่ามัว
อืม
ทีนี้ตัวสารตัวนี้ก็จะเข้าไปช่วย
ค่ะ
ลด
อืม
ลดอาการพวกนี้ได้นะคะ
อื ม ค่ะ ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่า โอเค สารแอสตาแซนทินเนี่ยก็คือจะหาได้จากพวก พืชหรือว่าสัตว์ที่มีสารสีส้ม
ใช่ค่ะ
อ่าอย่างพวกอย่างยกตัวอย่างเช่นปลาแซลมอน
อ่าปลาแซลมอน แต่เราไม่สามารถทานได้เยอะๆอ่ะน้องป้อง
ค่ะ อื
อ่า
ม ใช่ นั้นต้องหาตัวเสริมหาตัวช่วยใช่ไหมคะแล้วตัวช่วยที่ว่านี้มันจะมียังไงบ้างคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าเราทานพวกนี้ได้ไม่เยอะ
ค่ะ
ด้วย ราคาที่มันสูงด้วย
ราคาสูงด้วยหรือว่าทานเข้าไปแล้วมันก็ไม่ได้ปริมาณที่มันจะเอามาใช้ได้เลย
อ่า
หรือปริมาณที่มันเพียงพอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำยังไงล่ะคะทีนี้
ทีนี้เราก็ต้องหาสารสกัดพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะ ผลิตภัณฑ์
อ่า ต้องหาอาหารเสริมมาช่วย
ใช่ค่ะ
อย่างผลิตภัณฑ์ของบริษัท Star Sunshine เลยก็คือผลิตภัณฑ์ Red Moss
เรดมอสใช่ค่ะ
มีสารแอสตาแซนทินที่เรียกว่าเป็นสุดยอดเข้มข้น
ใช่ค่ะและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าผลิตภัณฑ์เรดมอสตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
ช่วยในเรื่องของ การชะลอ
ค่ะ
ความแก่ด้วยด้วยน้องป้อง
อันนี้คือนอกเหนือจากเรื่องของการบำรุงสายตา
ใช่ค่ะ
ก็ยังสามารถที่จะ เรื่องของดูแลชะลอความแก่ได้ด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นผลพลอยได้
ใช่เป็นผลพลอยได้
ใช่ไหมคะ
เวลาเรารับประทานไป
ค่ะ ค่ะ
เราอาจจะ มุ่งประเด็นไปที่การดูแลสุขภาพดวงตาเรา
ค่ะ
แต่ผลพลอยได้ก็คือทำให้เราเนี่ย
ค่ะ
ผิวพรรณดีขึ้น ช่วยชะลอในเรื่องของความชราได้
อืม ค่ะ และอย่างตัวท่านรองเองล่ะคะ หลังจากที่ได้ทานแล้วเนี่ย เรื่องเกี่ยวกับสายตาเนี่ยมียังไงบ้างคะ
คือจริงๆแล้วพี่เป็นคนสายตาสั้น
ค่ะ
นะ แล้วทีนี้เนี่ยพอเราทานไปเนี่ยรู้สึกว่าการมองเห็นเราก็จะชัดเจนชัดเจนขึ้น
ค่ะ
อ่าบางทีเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใส่แว่นเราก็ทำงานได้น้องปองอ่า
อืมค่ะ
แล้วผลพลอยได้ก็คือว่าที่พี่ทานวันละหกเม็ดทุกวันเนี่ยก็คือว่าช่วยในเรื่องของผิวพรรณ
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็ ช่วยในเรื่องของการปรับฮอร์โมนทางเพศ
อืม ค่ะ
อ่า
วัย เกี่ยวกับเรื่องของวัยทอง
วัยวัยทองเพราะอายุประมาณสี่สิบกว่าสี่สิบเจ็ดเหมือนพี่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันต้องย่างเข้าสู่วัยทองแล้วอีกอย่างพี่ตัดมดลูกด้วย
ค่ะ อืม
พี่ก็ต้องหาผลิตภัณฑ์เสริมพวกนี้ทาน
เคยจินตนาการไหมว่า ถ้าวันหนึ่งคุณลืมตาตื่นขึ้นมา แล้วมองไม่เห็นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวคุณ ไม่ได้ดูทีวี ไม่ได้ออกไปจ่ายตลาดในตอนเช้า ไม่ได้เห็นหน้าคนที่คุณรักอีกต่อไป คุณจะรู้สึกยังไง ผมก็ เป็นเกษตรกรนะครับ เป็นชาวไร่ชาวนามาตลอดชีวิต เริ่มมีอาการของโรคจอประสาทตาเสื่อมก็ประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วครับ อืม แรกๆมันก็ มองเห็นไม่ชัด เริ่มทำมาหากินลำบาก ออกมาทำงานข้างนอกก็ไม่ได้ เพราะตามองไม่เห็น ภาระต่างๆก็ตกอยู่ที่เมียคนเดียว จนเมื่อห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย อาการหนักขึ้น จากมองเห็นไม่ชัด กลายเป็นมองไม่เห็น เกือบมืดสนิท หมอเขาก็บอกว่า ไอ้โรคเนี้ย มันรักษาไม่หายหรอก ถ้าถามว่าอะไรที่ทำให้ผมกลับมามองเห็นได้อีกครั้ง และกลับมามีความสุขได้เหมือนเดิม ผมตอบได้คำเดียวสั้นๆว่า ขอบคุณเลดมอสที่ทำให้ผมกลับมามองเห็นโลกใบนี้ ได้อีกครั้ง
เรดมอสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่บำรุงร่างกายจากภายในสู่ภายนอก เพราะอุดมด้วยสารแอสตาแซนทินจากมอสแดงใต้ทะเลลึก และน้ำมันสกัดอีก เก้า ชนิด ช่วยต่อต้านการเกิดของอนุมูลอิสระทั่วทั้งร่างกาย เรายังมีโปรโมชั่นให้คุณจ่ายน้อยลง สั่งซื้อ Red Moss สี่ กล่อง สามพันสี่ร้อย บาท เราแถมให้ฟรีอีก หนึ่ง กล่อง โทรเลย Red Moss บำรุงร่างกายจากภายในสู่ภายนอก ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพในราคาที่คุณพิสูจน์ได้
ลุงพงษ์
อืมใช่ใช่ค่ะ
อันนี้ประทับใจมาก
อยู่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนม
นะคะท่านเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อม
ค่ะ อ่า
ใช่ไหมคะ
ซึ่งซึ่งซึ่งรัฐบาลให้บัตรคนพิการแล้วนะ
แล้ว มีเอกสารเป็นหลักฐานแล้วว่าเป็นคนพิการได้รับเบี้ยยังชีพคนพิการเรียบร้อยแล้วด้วย
อ่า ใช่เดือนละห้าร้อยบาท
เดินเนี่ยแกบอกว่าขวดน้ำปงน้ำปลาเดินเตะหมดเลยอะ
มองไม่เห็นน่ะ
มองไม่เห็นนะคะ
หน้าเมียก็ไม่เห็น
หน้าเมียก็มองไม่เห็นเป็นเบลอๆมัวๆไม่ชัดแต่ทานเรดมอสใช่ไหมคะ
อ่า มองไม่ชัดใช่ ใช่ค่ะทานเลดมอสไปประมาณไม่กี่กล่อง
ทาน อืม
อ่าลุงพรมก็สุขภาพแข็งแรงแล้วก็สุขภาพดวงตามองชัดเจนขึ้น
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เห็นเขาบอกว่าขับมอไซค์ไปทำนาได้แล้วตอนนี้
โอ้โห จากที่ขวดน้ำปงน้ำปลาเดินเตะเนี่ยตอนนี้
ใช่ใช่
ขี่ขับมอเตอร์ไซค์ไปทำนา
ขับมอไซค์ไปทำนาได้สบายเลยอ่า
โอ้โห แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งคือพี่นนทกร
ค่ะ
ที่เป็นมุสลิมคือต้องเรียนคุณผู้ชมว่าเรดมอสมีเครื่องหมายฮาลาล
อืม
มุสลิมก็สามารถทานได้
ทานได้ค่ะ
ค่ะพี่นนทกรเนี่ยแกเป็นโรคเกี่ยวกับชาปลายนิ้วมือ
เซลล์ประอ่าเซลล์ประสาท
ค่ะ
อ่ามือเนี่ย
ค่ะ
เสื่อม
ค่ะ
มันชา มันเกิดอาการชาเวลาเราทำนู่นทำนี่ก็ของสิ่งของที่เราจับมันก็จะตกโดยที่เราไม่รู้ตัว
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าเกิดอาการชา
เนี่ยค่ะ
ค่ะ
พอทานแล้วตอนนี้เนี่ยโอ้โหขับรถสบายจะล้างจงล้างจานทำอะไรคือมันสบายไปหมดเลย
ใช่ ใช่ ใช่มันมันมันสุขภาพมันแข็งแรงขึ้นน้องป้อง
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยที่เราพูดกันทั้งหมดเนี่ยก็คือเกิดจากเลือดระบบเลือดเราทั้งนั้น
ค่ะ อื
ถ้าร่างกายเราเนี่ย
ม
การไหลเวียนของเลือดไม่ดีขึ้น
ค่ะ
การไหลเวียนของเลือดไม่ดี เลือดก็ไม่สามารถไปเลี้ยงบริเวณส่วนต่างๆของอวัยวะของร่างกายได้ก็เกิดการเจ็บป่วยเกิดขึ้นน้องป้องแต่ถ้าเรามีผลิตภัณฑ์ดีๆ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ยแล้วเรารับประทาน
อืม
มันก็สามารถ ช่วยให้สุขภาพเราแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
เราก็ทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวได้ดี
ค่ะ
ชื่อนนทกรพงษ์วิจารณ์ค่ะ อายุ สามสิบแปด ปี ปัจจุบันเป็นแม่บ้านค่ะ เลี้ยงดูลูกชายทั้ง ห้า คนค่ะ เป็นคนสุขภาพแข็งแรงอยู่แล้วนะคะ แต่เริ่มสังเกตตัวเองมาเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ คือมันเริ่มมาจากชาที่ปลายนิ้วมือก่อน แล้วก็เริ่มมาที่มือ เริ่มชามาที่มือ คุณหมอบอกว่าเป็นโรคปลายประสาทอักเสบระยะเริ่มแรก แต่ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นานๆเนี่ยอาจจะเป็นอัมพฤกษ์หรืออัมพาตได้ ก็เลยมาค้นพบสมุนไพรตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเลดมอสซึ่งมีส่วนผสมของแอสตาเซนทีน ตอนนั้นรับประทานไปได้ไม่กี่สัปดาห์เองอะค่ะ เรารู้สึกว่าเราทำงานได้นานขึ้น ไม่มีมาจี้จี้ที่มือเราละ ดีใจมากๆเลย เพราะว่ามาคิดดูอีกทีนึงแล้ว ถ้าถ้าเราไม่หายคิดถึงลูกอย่างเดียว ว่าใครจะดูแลพวกเขาห้าคน ซึ่งมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ง่ายเลย ก็ต้องขอบคุณเลดมอสนะคะ ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์เลดมอสที่ทำให้มีวันนี้ได้อะค่ะ
เรดมอสที่อุดมไปด้วยสารแอสตาแซนทินที่มีความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระมากในขณะนี้ และยังมีส่วนผสมของไขมันไม่อิ่มตัวที่สกัดได้จากเมล็ดพืชอีก เก้า ชนิด จึงทำให้เรดมอสมีสารต้านอนุมูลอิสระ antioxidant ที่มากที่สุดในขณะนี้ บำรุงจากภายในสู่ภายนอก ในราคาเพียงกล่องละ แปดร้อยห้าสิบ บาท สั่งซื้อเรดมอส สี่ กล่อง สามพันสี่ร้อย บาท เราแถมให้ฟรีอีก หนึ่ง กล่อง
เรสมอสเนี่ยเข้าสู่ปีที่สามแล้ว
ค่ะ
มาสองปีแล้วกำลังเข้าสู่ปีที่สามแล้ว
ค่ะ อ่า เรดมอสจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้ยอดขายเยอะมากน้องป้อง ได้ให้อ่าผู้ที่บริโภคซื้อไปบริโภคเนี่ย
มี
หรือรับประทานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ให้การตอบรับดีมาก
อือหือค่ะ
ค่ะ แล้วมียอดต่อเนื่องมาตลอดเลย
ยอดซื้อซ้ำ
ใช่ค่ะ
คือถ้าไม่ดีจริงเนี่ย คนไทยเนี่ยขี้เบื่อ
ใช่
ถ้าไม่ ถ้ากล่องเรียกล่องแรกเนี่ยทานแล้วไม่เห็นการเปลี่ยนแปลง
ถ้าไม่อ่าเขาก็จะไม่ไม่ไม่ทานละ
ทานแล้ว เขาก็ไม่ทานแล้ว เขาก็ เขาก็ไปหาของเขาใหม่ไป
ใช่
แต่อันนี้คือเขากลับมาแล้วเขาก็มาซื้อซ้ำ
ใช่ มาซื้อซ้ำ
แล้วไม่ได้ซื้อเท่าเดิม ซื้อในปริมาณที่เพิ่มมากขึ้น
ใช่ค่ะ
เขาซื้อไปฝากคนที่เขารัก ซื้อไปฝากครอบครัวเขาอย่างเงี้ยค่ะท่านรอง
ใช่ ใช่ใช่ จริงๆแล้วเนี่ยที่ที่ผลิตภัณฑ์ Red Moss เป็นที่นิยม
ค่ะ
ของอาผู้บริโภคทั่วไป เพราะว่าหนึ่งเราจะเน้นสตาร์ซันชายเองเนี่ยสินค้าทุกตัวเราจะเน้นในเรื่องของคุณภาพ
ค่ะ อันนี้สำคัญมาก
สำคัญมากที่สุด
ค่ะ
แล้วราคาเราจะไม่แพงอ่า
อืม
สามารถเป็นเจ้าของดูแลสุขภาพตัวเองได้
ค่ะ
น้องป้อง
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะเน้นในเรื่องของ อ่าผลิตอ่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เราจะเน้นในเรื่องของคุณภาพของโรงงานด้วย
อื
นะคะ
ม
โรงงานได้มาตรฐาน
ค่ะ
มี จี เอ็ม พี
ค่ะ
มีฮาลาล
ค่ะ
แล้วมาในประเทศไทยเราก็มีอย
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไว้วางใจได้ในการที่จะเราจะรับประทานอะไรสักอย่าง เราก็ต้องมีอยถูกไหมน้องป้อง
ค่ะ โอ้โฮ สำคัญมากค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
และที่สำคัญเนี่ยที่เรานำผลิตภัณฑ์เรดมอสมาที่ประเทศไทยเนี่ยเพราะว่าเราเล็งเห็นว่าเราก็อยากจะช่วยประชาชนชาวไทยที่มีปัญหาสุขภาพร่างกาย
ค่ะ ค่ะ
อย่างเหมือนดวงตาเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดในร่างกาย
โอ้โฮสำคัญมากค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ย เราก็ได้เดินทางไปที่ประเทศมาเลเซีย
ค่ะ
ไปดูโรงงาน
อืม
โรงงานเขาเป็นโรงงานที่ผลิตยาใหญ่ที่สุดในมาเลเซีย
ค่ะ
น้องป้อง
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็ถามเจ้าของว่า
ค่ะ
เจ้าของเนี่ยได้รับประทานผลิตภัณฑ์เลดมอสหรือเปล่า
อืม
อ่าก่อนที่จะนำมาจำหน่ายในประเทศไทย
เจ้าของอายุเท่าไรแล้วคะ?
เจ้าของเขาอายุเจ็ดสิบกว่านะเจ็ดสิบแปด
โอ้โฮ ค่ะ
อ่าเขาบอกว่า กะเขาจะขึ้นเต็มเลยบริเวณรอบดวงตาเนี่ย
ค่ะ
อ่าทีนี้เนี่ยเขาทานวันละแปดเม็ด
ค่ะ
อ่าพ่อของคุณซีเคเนาะ
ค่ะๆค่ะ
ซีเคเป็นผู้จัดการโรงงานอ่า เขาทานวันละแปดเม็ดเนี่ย ก็หลายเดือนอ่ะเขาบอกทานไปหลายเดือนมาก
อืม ค่ะ
กะบริเวณรอบดวงตาหายหมดเลย
โอ
แล้วแข็งแรง้มาก
ค่ะ
อ่าแข็งแรงแล้วคุณซีเคเองที่เป็นลูกชายเนี่ย
ค่ะ
ก็รับประทานอยู่ทุกวัน
ค่ะ
เราก็เกิดความมั่นใจและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ในประเทศมาเลเซียก็มีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์เลดมอสด้วย อ่า
อืม ค่ะ
ให้กับกลุ่มที่เป็นอิสลาม
ค่ะ
อิสลามก็จะมีปัญหาเป็นเบาหวานความดันพวกนี้ไขมันในร่างกายเขาเยอะอ่าเขาทานแล้วสุขภาพเขาก็ดี
อาเยอะ ค่ะ อืม
พี่ก็เกิดความมั่นใจ
ค่ะ
ก็ถึงเอาตัวผลิตภัณฑ์เลดมอสมาจำหน่ายในประเทศไทย
เป็น
แล้วเป็นลิขสิทธิ์เดียวในประเทศไทยด้วย
เรียกได้ว่าเป็นลิขสิทธิ์เดียวเลยนะคะที่เอ่อ
ใช่ค่ะ
จำหน่ายผลิตภัณฑ์ เพราะว่า Red Moss เนี่ยเป็นสูตรลับเฉพาะเพราะว่าไม่ใช่มีแค่
ใช่
แอสตาแซนทิน ที่เป็นสุดยอดแห่งสารต้านอนุมูลอิสระอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
มีส่วนประกอบของน้ำมันคุณภาพล้วนๆอีกเก้าชนิด
อีกเก้าชนิดใช่ค่ะ
คือเรียกได้ว่ารวมสุดยอดของสารอาหารที่ดีที่สุด
ใช่
เข้ามาอยู่ในกล่องเป็นของ Red Moss เลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นเวลาทานไปเนี่ย บางท่านที่ซื้อไปทานเนี่ย
ค่ะ
กล่องเดียวก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงสุขภาพแข็งแรงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมาสั่งต่อเนื่องเลยน้องป้อง
ค่ะ
อ่า
อืม นี่แหละค่ะ
ค่ะ
คือเรียกได้ว่าการันตีถึงความมั่นใจถึงคุณภาพของสินค้าจริง
ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าผลิตภัณฑ์เลดมอสเนี่ย
ๆค่ะ
ผลิตมาจากเครื่องจักร เทคโนโลยีชั้นสูงที่เขาเรียกว่า
อืม
Enhanced Soft
เป็นระบบ Enhanced Soft
อ่า Enhanced Soft คืออะไรก็คือว่าอ่ามันจะเวลาเราทานเข้าไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะเข้าไปแตกตัว
ค่ะ
ในร่างกายเราเนี่ยแล้วก็ร่างกายสามารถดูดซึม
อืม ค่ะ
เข้าไปในเซลล์ส่วนต่างๆของร่างกายได้เร็วมาก
อืม
ฉะนั้น ผู้ที่รับประทานเข้าไปมันจะทำให้ สุขภาพแข็งแรงเร็ว
เห็นผลการเปลี่ยนแปลงว่าสุขภาพแข็งแรงขึ้นเร็วขึ้นค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะ
อ่า
ตอนนี้พอพอเริ่มกินแล้วพี่พี่เริ่มเห็นแสงแล้วใช่ไหมคะ
ครับยอมยอมรับว่าเห็นความขาวขึ้นมาคือจาก ดวงตาผมที่แบบดำเลยอ่ะ ก็คือยังจับความไวแสงได้บ้างแล้วอ่ะ
อืม ค่ะ
ก็มีปฏิกิริยาตอบสนองดีขึ้นอยู่ครับ
อืมแล้วเรื่องแบบเหมือนเหมือนก่อนที่พี่จะอันเนี้ยคือพี่มีมีอาการปวดปวดเหมือนปวดดวงตามีกระตุ้นมีอะไรไหมพี่
มี มีครับตาจะแฉะตาอะไรอย่างนี้ตอนนี้ตาแห้ง
อืม
ดวงตาจะแห้งกับการปวดตาอะไรก็จะไม่ค่อยปวด
ค่ะ
ที่ลูกค้าเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ของ Red Moss นะครับ เพราะว่าทางบริษัทมีความจริงใจในการคัดสรรวัตถุดิบเกรดดีที่สุดในโลกของตัวผลิตภัณฑ์ และก็นำมาขายในราคาที่ถูกชาวบ้านทุกคนสามารถซื้อไปรับประทานได้ครับ นี่คือความจริงใจของเราที่มีต่อผู้บริโภคทุกคนครับ
Red Moss ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่บำรุงลึกถึงระดับเซลล์ ให้ประโยชน์ที่แรงกว่าวิตามินซี หกพัน เท่า มากกว่าวิตามินอ ี หนึ่งพัน เท่า มากกว่าโคคิวเทน หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่า และมากกว่าสารเบต้าแคโรทีนอยด์ สี่สิบ เท่า เพราะมีโปรโมชั่นพิเศษ เมื่อสั่งซื้อ Red Moss สี่ กล่อง สามพันสี่ร้อย บาท แถมฟรีอีก หนึ่ง กล่อง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เป็นประโยชน์ครบถ้วนที่สุดต้อง Red Moss เท่านั้น บำรุงจากภายในสู่ภายนอก ลึกถึงระดับเซลล์
ก็เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดรวมของดีเอาไว้อยู่ในนี้
ใช่
ระบบนวัตกรรมต่างๆอยู่ในนี้
ใช่ค่ะ
นะคะ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ผลิตภัณฑ์แบบนี้เม็ดเม็ดอย่างนี้นะคะ
ค่ะ เม็ดอย่างนี้ค่ะ
มีเยอะหลายยี่ห้อ
ใช่
แต่ผู้บริโภคก็ต้องควรเลือกนะคะว่าหนึ่งเน้นเลยก็คือว่าคุณภาพก่อน
ท้องตลาดเต็มมาก ค่ะ อืม
อ่าคุณภาพได้ไหม
ค่ะ
ราคา
อืม
แพงไหม
ค่ะ
อ่าบางยี่ห้อเนี่ยกระปุกหนึ่งสองพันกว่าบาท
โอ้โฮ
อ่า
ค่ะ
แต่ของเราเนี่ยกล่องเดียว
ไม่
หลักร้อย
หลักร้อยไม่กี่ร้อยเอง
ไม่กี่ร้อยบาท
ค่ะ
อ่าแล้วทานแล้วเห็นผลด้วย
อืม
อ่า
การันตีเลย
ใช่ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมติว่าท่านใดนะคะ ตอนนี้ที่ดูรายการเราอยู่ บอกว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของดวงตานะคะ
ค่ะ
ดวงตาเนี่ยไม่ต้องรอให้เกิดโรคหรอกค่ะ ทานเพื่อ
เราต้องบำรุงดูแลไว้ก่อนใช่ค่ะ
บำรุงไว้ก่อนเขาเรียกว่าป้องกันไปก่อนเลยนะคะ ใครที่รู้สึกว่าเอ๊ะตาเริ่มพร่ามัวอายุมากขึ้น หนังสือที่มองใกล้ๆเริ่มมองไม่ค่อยชัดแล้ว
ใช่
ต้องมองกันไกลๆแล้วนะคะ
ใช่
หรือว่าบางคนเนี่ยมีเขาเรียกว่าทำงานอาชีพที่เกี่ยวกับความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของดวงตา
ค่ะ
ใช้ไฟเยอะมันเพ่งเล็งเยอะ
อ่า
ทานกันไว้ก่อนเลย
ใช่ค่ะ
นะคะ ไม่ต้องรอให้เป็นโรคหรอกทานกันไว้ก่อนเลย หรือคนรอบข้างเนี่ยคุณมีปัญหาเรื่องดวงตา ก็ซื้อไปฝากเขา
ใช่ค่ะ
นะคะ ให้เขาได้ทดลองทานกันนะคะ เพราะว่าจะได้รู้ว่าเอ่อของดีในเมืองไทยเนี่ยมีเยอะ แล้วก็ที่สำคัญราคาไม่แพงด้วย
ราคาไม่แพง
ให้ท่านรองฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงค่ะท่านรองค่ะ
ก็อยากจะฝากบอกท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่ชมรายการอยู่ทางช่อง Pink Channel พี เอส ไอ หกสิบเอ็ด นะคะ อยากจะฝากบอกนิดนึงว่าท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องของดวงตา ไม่ว่าจะตาพร่ามัวหรือเซลล์ประสาทจอประสาทตาเสื่อมนะคะ ตัวผลิตภัณฑ์เลดมอสสามารถดูแลสุขภาพดวงตาท่านได้ค่ะ
น่านะคะ ให้ Red Moss เป็นคำตอบแรกคำตอบเดียวและคำตอบสุดท้ายของคุณ
ค่ะ
นะคะสำหรับการดูแลสุขภาพ ถ้ารักตัวเองนะคะ รักคนรอบข้างนะคะ หาสิ่งดีๆที่สุดให้กับเขาได้ทานกันนะคะแล้วจะพบกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ สุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นแข็งแรงขึ้นนั่นเองนะคะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ท่านรองประธานบริษัทซันชายค่ะ คุณพัชราพรศรีแก้วมากๆค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดย Red Moss ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีส่วนผสมของแอสตาแซนทิน และน้ำมันสกัดจาก seed oil เก้า ชนิด